ก่อนขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยครับผม วันนี้ผมมีข่าวจะมาบอกว่า วันนี้ถือว่า วันนี้ผมได้ลงคลิปไปทั้งหมด สี่วิดีโอด้วยกัน และผมจะไม่ลงจนไปถึงวันพุธนะ วันนี้วันอาทิตย์ จบ ข่าวสารมีเท่านี้เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาสร้างตู้ปลากัน นะมันคือตู้ปลาจริงๆนั่นแหละ นะ ตู้ปลา นี่นะเอานี่ผมจะมาสร้างตู้ปลาให้คนดูกัน นี่ นี่ นี่นี่นี่ เสริมเลือกกระจก นี่แล้วก็เอา มาวางไว้ตรงนี้ หนึ่งสองหนึ่งสอง สเลิฟสเลิฟ เอาไม้มาวางไว้ตรงนี้อีกแล้วก็นี่อันนี้อันนี้ แล้วก็ นี่แค่นี้ครับผม นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมก็จะขุดใต้ดินเหมือนกันขุดห้องใต้ดินของผม นี่เดี๋ยวผมจะหา M ชาร์จมา M มาทำขั้ว มัน ขั้วมันต้องมีฟิลทอส ฟิลซิลทอสอยู่ไหนเนี่ย อ่ะอยู่นี่ เอาความเร็วมาสอนอัน แล้วก็ฟิลซิลทอส เอฟิลซิลทอสอ่ะ เอามาอีกอันนึง เอซิลทอสอันเดียวมันไม่พอมันต้องเอามาอีก เอ็มชาร์จความเร็วมาอีก แล้วก็ เอามา เอามาประมาณ นี้น่าจะพอแล้ว แล้วก็พั่วมาก่อน เมนนิน แล้วก็ ซิลทอส ซิลทอส แล้วก็ นี่ เอานี่มา ผสม แล้วก็เอานี้มาผสม ผสมกันอีกรอบ อุปกรณ์ก็พร้อม เดี๋ยวลบคอนไป 1 2 3แล้วก็มา 1 1เอามาอีก เอา กันไฟมาด้วย สอน เอาชุดเกาะมา นี่ กันเอา โอเคอันนี้ใส่ได้ไหม ใส่ได้ อัน ใส่ไม่ได้แล้วถ้าอัน นี้ใส่ได้ นี่ชุดตะลุยสุดขอบโลก นี่ผมจะตั้งชื่อชุดนี้ว่าชุดตะลุยสุดขอบโลก เอาอะไรมาใส่เนี่ย แล้วก็ได้เวลาใส่ อะไรดีเนี่ย อ๋อสิ่งนี้สิ่งนึง มันจะขาดไปไม่ได้เลย1 2 3 4นี่ นี่ เอา และต่อไป เอารองเท้ามาใส่ และก็ ใส่ เอาเนี้ยใส่อีก ชุด สุดเท่ ดูเท่ขึ้นหลายเปอร์เซ็นต์เลย ดูดิ โอ้ นี่ต่อไปผมขุด โอ้โห เฮ้ย โอ้ ถ้าเป็นชุดนี้ โอเค ต่อไปนั้นเราจะเริ่มทำเป็นชั้นใต้ดินเลย ตอนนี้ผมจะทำเป็นชั้นใต้ดินกัน ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดิน ประมาณ นี้ ไม่เอาดีกว่า อ่ะ ชึบ สว่านขึ้นไป อึบ ชึบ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 ปุ๊บปุ๊บ อึบปึ๊บนี่ท่านี้ก็ขุดได้แล้วนะใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว เท่านี้ห้องใต้ดินก็เสร็จแล้ว ต่อไปห้องเก็บของ นะ ห้องเก็บของจะเอาไว้ใต้นี้ ต่อไปเอาเสริมความสูงของเพดาน หนึ่งสอง แค่ โอเค ต่อไป โอเค สูงประมาณนี้แหละพอ ชึบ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  นี่ Minecraft EP ที่4นี่คือ Minecraft EP ที่4นะครับนี่ ในขนาดนี้ถ้า EP 58นี่ไม่หนักเลยนะ นี่ EP 4ขนาดนี้เลย ปึ๊บ ก่อนมาเลยเอาก่อน เอา ไอ้นี่มาด้วย เชิบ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  เฮ้ยมันธรรมดาเกินไปอ่ะ มันต้องมีไม้ด้วย มีไม้ด้วยว่าแต่จะเลื่อนไม้อะไรดี ถ้าเกิดมันเลื่อนไม่ได้แบบนี้ไม้ชิ้นชนิดนี้เลย นี่ดู ไม้นี้ มันปลอดเปิดแล้ว ได้เวลาทำการ ขุดไป นี่มีฟิวส์แล้วก็ขุดดีขึ้น นี่เริ่มได้ฮอตมาแล้ว แล้ว นี่ ขุดเข้าไปขุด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  แล้วก็ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ขุดนานๆไฟผิดอาจจะผ่านไหมเนี่ย ได้แล้ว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  ชึบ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  ชึบ เอ้ย อึ๊บ เออไฟเข้ามาหน่อยไฟ